สวัสดีพี่น้องทาง YouTube สุขุสุคนนะฮะ มาบูชาศาสตร์นั่นแม่อสม
โอ้ยไปมามึงหันได้ศาสตร์
อืมนี่จับขึ้นมาขนาดมันเกินไหมอหย่างน่าแสบ
ได้หอนแนวแซ่บ แซ่บที่สุดในโลกเลย
คืออหย่างวะ
ผงชูรส
อันแม่ภาพได้ตีมือเจหนุ่ยตัวนี้เราใส่หลายโพด
เออนี่ก็ได้แป้ง แคร์ด้วยเหรอ
อะไรนะ
แคร์ด้วยเหรอ
จะไปใช้อีก
จะไปอีก
อู้ได้เงินค่าขายสัตว์แล้วสิไปซื้อไหมเนาะ
ไปมึงหันไปซอยมาซอยสี่สิบบาท
เบิ้งไว้ให้ได้เด้อนี่กระเป๋าหนังอีแข่ผู้ด้วยนี่
น้ำพีสิ
บ่หนังจระเข้
นะครับ
จระเข้น้ำเข้มจืด
เฮาเฮาก็ต้องเพราะว่าเฮาคือการทำบุญล่ะเนาะ
เออไม่อยากเข้าไปหลายแท้
เอาไปซื้อน้ำ
อย่าไปหลายปานนั้นคันเอาไปหลายปานนั้นคุณบ่ได้กลับมาแต่งหน้าตัวเนาะ
บ่เอาเอายกเดียว
อุ้ย
อันนี้เอาอย่างเฮา
แต่ว่าเตียงเนี่ยต้องเอากลับบ้านนำเด้
เพียงอันเพิ่นซื้อขึ้นอยู่
ซื้อขึ้นจะบ่
เออ
โอ้ยมันมาขายกำไรคักตัวนี้เนาะขายขึ้นจักบาทไปเนี่ย
ห้าร้อย
มี <laughs> โอ้ย
คันขายบอกเขาก็ถวายวัดตัว
ถวายไปเลย
เออ
อาจารย์ก็ตั้งใจถวายวัดนั่นล่ะเพราะเอาไปเอาไปบ่ได้ เอาเมียมันไอ้นบสิดาข้อเอาแต่ไปนั่นกันของหลายพอแห้ง
เจ๊
โอ้ยเจ๋พะนะอู้เจ๋พะนะเอาคือบ่ได้เอาแมสมานำว่าเอาอันนี้ปิดปากแล้วบ่เนี่ย
ว่าเป็นหยัง
ลืมไหมอยู่ไสวะไปขอขอแมส
ไอ้แม่เท่าละท้ายมึงว่าจะได้ยัง
เอมมี่มีแมสบ่มาเอมมี่ไหมเอ้า
สวัสดีครับ ไปใส่ สวัสดีครับ
พาเราเป็นเข้าไปเต้นอยู่ทางหลังอ่ะย่างไป
โอเค เออเดี๋ยวยังสิย่างเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่
พาเราไปอันซอยดาวยักษ์ข้าวก่อน
รับเปียก
เมื่อกี้กับโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์ใหม่นะครับเพิ่นเพิ่งสิมาจับธุรกิจหมอลำ
โปรโมเตอร์อะไร ใครอ่ะ
พี่เอ็กซ์พี่ไส้ล่ะขายเสื้อผู้ไทยใครอยากได้เสื้อผู้ไทยก็ทักมา
ครับผู้ที่สิ่งนี้ผู้ที่
ราคา
ใส่เฮามีบ่
สี่
มีแต่ก็สิแพงขึ้นมันเป็นไส้พิเศษ
บริจาคนะครับใส่ต้นเงินกับทองนะครับขอเรียนเชิญได้นะครับเนาะคนละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับแต่ศรัทธาเฮานะครับ
อยากได้พัดลมแต่อ้วน
ในทำบุญนะครับบ่ว่าจะเป็นคนต่างๆนะครับทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะครับ
ขอพัดลม เอาพัดลมเด้อ
เฮากับขอเรียนเชิญได้นะครับเด้อนะครับเชิญมาหอดมาถึงแล้วนะครับ
โอ้ยมาเอาจองคนไปลายแพง
สาธุ
เอาไรคักอะไรเนี่ย
ครับทางคณะกรรมการของเฮาก็พร้อมที่สิต้อนรับพ่อใหญ่แม่ของเฮานะครับ
แม่รู้จักได้พัดลม
ผู้ที่มาหอดมาถึงแล้วนะครับส่วน
<laughs>
ค่ะคุณสวย
ร่วม นะครับบริจาคทำบุญนะครับเพราะว่า
ได้เตียงแล้วเอาเมียบ่ได้ แม่
เสียจัง
เอ้ย
ที่
ไดเนาะบาดนี้
เป็นนะครับ
เตียงเตียงเพิ่นขายจักบาท
ตักบาตรลอยแป้งหรือว่าที่เป็น
เสียงมันขายจักบาทเนาะ
อันนั้นเบอร์ใดนั่น
ทางการซอยดาวนะครับเฮา
ฮะ พี่เน้นเอา
อย่าลืม
ก็
เบอร์พี่เน้นเบอร์
เด้อ
ร่วม
ใดแม่
พนักงานอสมเฮาปฏิบัติ
แรงใจกันนะครับเนาะ
อันอันนี้ไฮซี่
หน้าที่เด้อ
ขอ
จ้า
เรียนเชิญได้นะครับเนาะ
นางยิ้มเปื่อยๆอยู่ตาฮักตาฮัก
ตาฮักตาฮัก
อัน หลานใต้เมียนี่แหละมันเป็นแฝด สองคนบวชอยู่
เพิ่นว่า
มีแฝดติ
จ้า
อ้วนพอดี
แปดก็ไผล่ะ
แฝดก็เล่านั่นล่ะ
แฝดมาอีกผู้หนึ่งผู้หนึ่งอยู่สายบัว อันนั้นกะแม่นนั่นเอาองค์นั่นนะบ่
ครับก็ขอเรียนเชิญนะ
โอ้ย
เอาองค์นั่นไปเลี้ยงบ่นั่น
ครับ ผู้ที่อยากร่วมบริจาคนะครับร่วม
สิบ่ได้ถวายปัจจัยซะเดี๋ยวบัดนี้
ตาฮักให้
ทำบุญนะครับหรือว่าตักบาตร
องค์นั่นกะแม่น
เวรกรรมเวร
ลอยแป้งก็ดี
องค์นี้กะแม่น
กรรม
นะครับเฮากา
องค์อ้วนๆหนาอุ้มอุ่นกะแม่น
ร่วมแรง ซอยกัน
บ่
อ้วนอ้วนอ้วนพะนะ
นะครับคนละกรรมคนละฝ่ายนะครับที่เฮา
ใส่เป็นจั่งใดเป็นตา
ฮะ
ได้
คือบ่
ตกแต่งแบ่งได้
เป็นตะคือบ่บู เพิ่นว่า
อยู่
เลือกเอา
จะเอา
คณะกรรมการ
เลือกได้อยู่แหม่
เพิ่น
นะครับก็ขอเรียนเชิญได้
ฮะ
เลือกได้อยู่แหม่นี่แหม่
นะครับเด้อนะครับเพราะว่า
โอ้เรียกอายุติแม่
จ้า
เอาจังไหนบัดนี้
เอาเอาเอาแล้วแต่แล้วบัดนี้
หมูหอยการซอง
แล้วกัดซอง
บอก เมียเราให้ก็ได้
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
อันนี้คือ อันนี้
สู่กระทรวง
ไหซื้อหยังกับอ้วนเนี่ยอันนี้ไห
ให้ผี
ไหไหค่ำ
ฮะ
ไหผีแต่กับ
ให้เน้นให้เน้นให้เน้น ให้เน้น
ไอ้
บอก
ไหไห
ให้เน้น
เมียข้างหลังเอาให้เลยบ่ต้องย่างออกมา
บันเชียงอุดรไหบันเชียง
เห็นอีกองค์หนึ่งก็
ไหบันเชียง
พนักงาน
สิว่าเอาขึ้นหนารักแท้ว่าสิว่ามานั่งเฮียนกัน
มีแต่ เอ่อ
เนี่ย
เอาหาอันแล้ว
แย่บัตรอย่างเดียวเออ
รุ่นเมืองบัดนี้
นะครับ
อันนี้เป็นพัดลมเนาะแม่เนาะ
พนักงานแย่ไปจากได้หนังข้างที่ก็บอก
ค่ะ
นะครับกับบางหันกับมีคุณแม่
ลูกเน่นเฮาเอาให้
เฮ้ย
บ่
การจนานะครับมีโชคนะครับมาบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาท
เบอร์หกค่ะ เบอร์หก
เบอร์หก
นะครับขอขอบคุณขอบคุณ
เย็นๆค่ะ
รุ่นไม่เอาเข้ารุ่น
เอา รุ่นเมือง
อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่
อันนี้เป็นหนาๆคือเป็นไต้ตรงซื้อหลายเถอะ
คุณแม่กาญจนามีโชคนะครับได้มาร่วมนะครับ
เฮ้ย
เบอร์สาม
หก
เบอร์สามโอ้
ค่ะ
เบอร์สามเป็นหยังเนาะคือบ่เนาะ
ย
เบอร์สามแป้ง
คือบ่น้อเนาะ
เอาสิบ่แม่นอันนี้ซะคือเป็นผักๆ
ขอแป้งแก้กล่องไงเด้อ
คือเป็นผับๆพะนะนะ
เฮ้อ โอ้ยเครื่องดื่มปะนะ
โอ้ยเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มค่ะ
อาครับ
เห็นแต่ว่ามา
ครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ที่
คิดว่าเป็นลม
เห็นหม้อมาว่าเป็นพัดลม
มาร่วมทำบุญนะครับตั้งแต่ว่านนี้นะครับจนมาฮอดมื้อนี้นะครับก็ขอ
มันพัดลมเห็นหม้อมาทั้งหลัง ฮึบฮึบ
อนุโมทนาสาธุ
อึ๊บ
เบอร์หก
เบอร์
นำกัน
ค่
กะเบอร์หก
นะครับที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล
ะ
เมียนบ่น้อเนาะ
บ่ว่าจะเป็นการซอยดาวก็ดีนะครับหรือว่าตักบาตรลอย
นี่จะเป็นอันนี้ฮึ
สิแม่นอันนี้ให้ไหนบ่
แป้งก็ดีนะครับหรือว่าทำบุญซอยวัดว่าอารามของเฮาก็ดีนะครับก็
ผ้าห่ม ไหมพรม
ไม้พรม
ขอให้พ่อแม่ของเฮา
โอ
จงมีแต่โชค้แต่ลาภนะครับความเจ็บอย่าให้
ย
อิหยังคือผ้าห่มไหมพรมคือหยัง
มีความไข้อย่าให้มีนะครับครับขอขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับ
พื้นไหนผ้าห่มไหมพรม
อาครับก็ ครับก็ขอเน้นๆนะครับท่านผู้ที่มาในงานนะครับก็ขอให้พิจารณานะครับ
อันนี้ แจกว่าแม่แม่หนูขอจักอันได้ไปยัง
คุณ คุณแม่นะครับที่ว่าเป็นการ
แจกเครือขายบอกขายจักบาท ห้าบาทซื้อให้แน่ห้าบาท
ต่อต้านโควิดนะครับกับการ
ซื้อแม่ไหนแน่ว่ามีแม่ปิดปากเรื่องออกมาไหม
โอ้ยเนาะ
ครับผมอ่าครับการขอขอบคุณขอบคุณนะ
อันสามบาทเดี๋ยวบ่เมีย
โอ้
ครับผู้ที่
ย ต่างเฮ็ดบุญ
มาร่วมนะครับ
ขอบคุณครับ
ได้สองละ
ที่เฮ็ดตามนโยบายของทาง
ป้าด ไปตาตุ่มผู้บ่าวอุ่นเนาะเบิ่ง
รัฐบาลนะครับทางสาธารณสุขนะครับที่มาร่วม
เนี่ยไม่สามบาทอีหลีได้เลยนี่
เอามันบ่มีแหมก็เงินเงินร้อยแหม
งานนะครับการ ใส่แมสจักหน่อยนะครับ
ใส่บ่จ้านี่
ว่าค่าอะไรอันใด
ครับ ครับขอเรียนเชิญเด้อนะครับที่มีที่ทาง
มาคือดีเถอะวะ
อุ่นแท้เนาะ
วัตถุโมนะครับวัตถุรองนะครับ
เอาคืองามแท้อันนี้แหม
ผืนใหญ่ผืนยาวสามบาทเอา
ซอยดาวการกุศลหรือว่า
เอาสามบาทก็เอาเอาเอา
ตักบาตรลอยแปดก็ดีนะครับขอเรียนเชิญได้นะครับเพราะว่า
อันนั้นจะซื้อบัตรสอยดาวอีกชนิดเดียว
โฆษกเพิ่นก็บ่อยู่แล้วนะครับเพิ่นก็
อันที่ขาดต้องติ
ตอบเมื่อบ้านเพิ่นยานมันทำยานฝนตกนะครับ
เสียไม่อีกที่ไหนจะเออผม
อาครับก็ แต่ขอเรียนเชิญนะครับ
ว่าเป็นจะได้ขายเตียง
กลับบ้านอยู่ดีมีแห้งปลอดภัยตลอดทางนะครับขอให้โฆษกของเฮาก็ดีนะครับได้มาซอยนะครับทาง วัด
อันถามไปผู้นั้นก็ได้จ้านั่นน่ะ
สาแก้วนะครับ ทางวัดสาแก้วของ
ใส่ใส่
นั่นน่ะผู้เสียขาวๆนั่นค่ะ
เฮานะครับ
นี่บ่ห้า
จ้านี่ผู้นี้ผู้นี้
พ่อพ่อ พ่อ พ่อ พ่อซื้อเตียงจักบาทพ่อ
โอ้ยเพิ่นสิซื้อบ่น้าเอ้ยเบิ่งพ่อนั่นน่ะ
นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเออตักบาตรลอยแปดแต่ยอดลงตู้เลยนะครับ
ว่า
เสียง
แม่น
อันอัน
ป้องแป้งป้องแป้งก็ให้บิน
เพิ่นจะขายเตียงคืนเพิ่นได้เตียงแล้ว
ดังขึ้นเทิงฟ้าเทิงสวรรค์นะครับเนาะเออความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีนะครับคิดเงินให้ได้
มันไม่รถ มันไม่รถเอาใช้
จักบาท
เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับเนาะ
อ๋อคือหนาดีแท้นี่แหม
เออเฮาก็มาร่วมกันทำบุญนะครับบ่ว่าจะ
เนี่ยเรียกให้หนูแน่
เรียกเอาจ้า
เป็น
เออ
เรียกเอาเรียกแต่ดวงวาสนา
ผู้ละห้าบาทสิบบาทนะครับตามศรัทธานะครับที่เฮาได้มา
เออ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 ได้สามร้อยแล้ว
ร่วมทำบุญนะครับก็ขอให้ได้ทำบุญล้วนๆนะครับเนาะ กลับผัดบานกับไปแก้วมณีโชตนะครับนั่งถ่ายอยู่
แต่ว่าเอาขึ้นไปเล่นตลกก็ได้บ่
ฮะ
บ้านนะครับเนาะครับขอเรียน
เมีย
อันผ้าห่มนี่ไปเล่นตลกได้อยู่จ้าแต่ว่าเตียงนี่คือสิเอาขึ้นไปบ่ได้
เชิญได้นะครับเนาะผู้ที่ มาร่วมคิดร่วมสร้างร่วมภาวนา
ได้
มีมีจุดแล้วเอาหัดทั้งเจ็ดตัว
ครับ
<laughs>
เมีย
คักดอก
เอาครับเอาเอาเงินใส่จานแน่นะครับ
หาให้ลูกไหมแม่
เอาเลือกเอาโลดต้องหาเอา
เอาเงินใส่จานเด้อนะครับเนาะ ครับหมดแล้วพนักงานเช็คเอาโลด
บ่แม่นว่าบ่ให้เลือก
อาครับขอเรียนเชิญนะครับ
เลือกดีๆเด้อ
ทางแม่บ้านตุ้มนะครับเออเพิ่นก็ได้มาร่วมนะครับ
ขอเลือกอันหนึงได้บ่
อู้ยกำลังได้มันน่ะขูดลงไปเมื่อซ้ำ
บริจาคนะครับ เพื่อหนังสือ
เบิ่งของเราหน่อยเด้อบัดนี้เด้อ
นะครับร่วมตักบาตรลอยแปดนะครับเออขอให้มีโชคมีลาภเด้อละเด้อตักบาตรลอยแปดนะครับไป
ป้าหน่อยคิดว่ายาหน่อยอยากได้พัดลม เอา เดี๋ยวสิรุ่นเองอันนี้
อ่า ซอยดาวอีกนะครับเนาะเออไปซอยดาวอีกก็ได้นะ
จ้า มาแย่ให้แม่
มันซองจังไดมันซองแบบไหน
ครับเพราะว่าเออ
จัก
มันคือจังได
บางห้าโชคใหญ่มากน้ำตักบาตร
แล้ว
เอาไหม
ตาดีแท้อันนั้น
ลอยแปดนะครับ
เอาเอานี่
สาวอสมแหม่
โอ้เศร้าสม
พัดลมนะแม่เด้อนี่เด้อ
อันนี้แม่รุ่นให้เห็นบ่
นะครับก็
รุ่นเลยแต่ว่าต้องเป็นพัดลม
อีกจักหน่อยนะครับกับที่หมอลำกับที่ขึ้นนะครับเนาะครับขอ
แม่นบ่เนาะบัดนี้
เออขึ้นเลือกเถอะเนาะแม่เนาะ
เรียนเชิญนะครับในช่วงนี้เฮากลับมา
โอ้ย
เฮ้ย
ทำบุญน้ำกันสักก่อนนะครับก็จะเป็นการลอยแปดก็จะเป็น
เครื่องดื่มโอ้ ย
เห็นเต้น
สอยดาวนะครับเฮากลับ
เห็นแต่ตัวหนังสือ
มาร่วมกันในการสร้าง
คิดว่าตรงซื้อน่ะสิแม่นนี่
ทำบุญน้ำกันสะก่อนนะครับเนาะผู้ละสิบผู้ละห้าก็ถือว่าทำบุญนะครับเออต้องเรื่องหอด
บ้านไหนผ้ามื่น รับรับ
พันหอดหมื่นเฮาก็ทำบุญได้นะครับเนาะครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อนะครับ
รับทางซองแต่ว่ามื่นทางบ่ซอง เดี๋ยว
ผู้ที่
เอาให้นี่น้ำ
หมอลำนี่ล่ะ
นะครับอยากจะร่วมทำบุญนะครับกับทางวัดทางว่าของเฮานะครับขอเรียนเชิญได้นะครับ
ซองโลดจ้าซอง
บ่ได้บ่ได้ว่าซองเอามึงอันนั้นที่ซองเอาอัน
ซองเอาพัดลม
ซองเอาพัดลม
ไปเอาไปง่ายเต็มรถอัญญะอยู่หุ่นอยู่ถ่ายวัด
ถ้าสั้นเอาพัดลมแลกเตียงเลยว่าแม่
ครับ เมืองเงียงนะครับเด้อนะครับ
นั่นคุยกันกับผู้นั้น
ฝ่าย
นี่ผู้ใส่เสียชมพูนี่
ต่างๆนะครับฝ่ายคณะกรรมการของเฮานะครับเอากลับมาร่วม
รางวัลใหญ่กว่ากันติ
นี่ผู้ใส่เสียชมพูนี่
กัน นะครับซอยกันนะครับคนละไม้ละมือ
มัน
คนเนี้ย
นะครับ
ก็บ่ได้ละลูก
เกิน
เอากับ
เอ้ยเพราะว่ามัน
บุญของเฮากับจังสำเร็จเสร็จสิ้นนะ
มันใส่มือเบิด
เอเอา
ครับ เออมาซอยกันทานมาซอยกันเฮ็
เปิดให้คุณแม่เปิด
เกินอันนึง
ดบุญนะครับมาซอยกัน
อ๋อเกิน
อันเอาออกว่ามันสิเป็นพัดลมซะบ่เนาะ
โฆษณา
แน่
บุญกุศลนะครับที่
ใช้อันไหนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เข้ามาครั้งนี้ก็ขอให้ได้บุญกุศลกลับบ้านนะครับเนาะครับเข้ากับมาร่วมกัน
สาธุ
นะครับทำบุญนะครับเอ่อบ่ว่าจะเป็น
เครื่องดื่มได้หลายหลายเด้อแม่เอ้ย
อ่าสอยดาวกุศลก็ดีนะครับหรือว่า
ฮบ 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 ฮบ
ตั้งป่าลอยแปดก็ดีนะครับ
อีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ขอเรียนเชิญได้นะครับเนาะขอเรียนเชิญเด้อนะครับ
ผ้าเช็ดหน้าเล็ก
โอ้
ขอเรียนเชิญ
<laughs> พื้นใหญ่ก็คือบ่เอาให้โลด
มาแม่น้ำแก้ม
อีกอย่างหนึ่งเด้อ
อืม
พันห่ม
นะครับก็
เออเนาะ
เป็นแม่ของเฮานะครับ
โอ้ยอันนี้มันหยังเนาะเนาะคือหอมแต่เนาะ
ขอเรียนเชิญเด้อนะครับเนาะขอเรียนเชิญนะครับมา
ก๋วยจับ อันน้องหอมน่ะก๋วยจับ
ตักบาตรลอยแปดน้ำกันนะครับเด้อนะครับ
ใส่ก็เลิกแต่เบอร์สาม
เบอร์สามค่ะ
อหย่างก็เบอร์สามแป้ง
เสียงของฟังแจ้งใดดังไปหอดสวรรค์นะครับว่าเฮาได้มาทำบุญแล้ว
เบอร์สามเนี่ยมันพักใดเนาะเนาะมา
อันนี้ก็เป็นไก่ไก่เขียดเลียดหึ
นะครับเออทางแม่จากบ้าน
เออ
เออ
พระคุณนะครับเนาะทาง
เออ
เออ
ทำบุญ จากบ้านพระคุณ
เออ
เออ
เฮานะครับกลับมา
เป็นที่ยังไง
ตักบาตร
โอ๊ย <laughs>
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามก็เก่าอยู่
อาจารย์ กับมาแย่งน้ำกันนะครับเนาะซอยกัน
เออ
เอ๊ะ
มาตรการหรือว่าซอยปกครอง
เออ อีหยังนั่น
ผ้าอเนกประสงค์ค่
นะครับหรือว่าซอยเจ้าหน้าที่
อีหยังก็มาอเนกประสงค์
ะ
นะครับ มันนี้ก็ถือว่า
มันยังเนาะผ่านลงไป
เพื่อความสงบความเรียบร้อยนะครับเข้ากับมาเบิ่งซอยกันเด้อนะครับ
ก็มาพัดลมอันนี้ประสงค์มา
ทางการ
ผ่าหนีไปผ่าหนีไป
ตั้งใจดาวก็ดีนะครับ
เนี่ยกระดาษหนีไป ภาษาคุณเรียนมีมาลูก
เปลี่ยนผมจาก
นั่นน่ะเอามาม้วนม้วนน่ะเอามา อันม้วนม้วนน่ะจ้าเอามา
นี่เจ โอ้ย
โอ้ยน้องผ่าอันนี้ประสงค์พะนาวา
นะครับกา เอ่อมาครับมาครับประสงค์
แม่นใส่ไปทุกอย่าง เจ้าจะเอาอันนี้คือเจ้าจะเอาอันนี้น้ำเน้นนี่ล่ะเซ็ตรถก็ได้เซ็ตนาก็ได้ลูกกันเนี่ย
เอาพอโคสุเอ่อพอโคสุเป็นกับมาแล้วนะครับเนาะ ครับ
ผ่าผ่าน้ำเน่นมันหยังสนะ
ทางบางประคุณนะครับทางพ่อ
แม่
นั่นอันนี้ผสมคือกัน
แม่ บางประคุณนะครับเพิ่นก็ได้มาร่วม
เน่นเนี่ยบ่
จ้า
นะครับทำบุญนะครับ
จ้า
เอาเน้นไปนะ
เพื่อ ยี่สิบบาทนะครับที่
จ้าจ้าจ้า เอาเอาเอาผงชูรสได้บ่สัน
ได้มาเฮ็ดบุญก็ขอให้ได้บุญล้วนๆนะครับเนาะครับก็ขอให้บุญกลับบ้าน
ได้นั่นโอ้ขอบคุณค่ะแนวแซ่บ
เอาไว้แต่เป็น
ล้วนๆนะครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับ
คนกินกับบักม่วง ไป
ที่
อุ้ยท่านได้เหมือนอยู่เอา
พ่อแม่ของเฮานะครับ
เหมือนอะตี
หมด
ได้
โอ
แล้ว
มาร่วมกันเฮ็ดกันสร้างนะครับในงาน
้ย แถมอีกจักอันนะแม่
บุญมหาชาตินะครับหรือว่าบุญพระเวสสันดรนะครับ
ลาอยากโจกอีก
เพิ่นว่ามหาแต่ว่าใหญ่อยู่แล้วนะครับเฮามาทำท่านไปที่ใหญ่
มามา สิไปแต่งหน้าเร็ว
นี่แม่อยากได้อันนี้แม่
ก็เก่านะครับ ขอเรียนเชิญเด้อนะครับที่
สิไปแต่งหน้า
ที่ที่มา
มันเหมือนบ่มีแล้วมันเบิดเงินแล้วนี่แหม่
ร่วมในงานนะครับขอเรียนเชิญได้นะครับขอเรียนเชิญนะครับตัวเฮามา
เป็นงานยกช่อฟ้าบ่
เฮ็ดบุญก็ขอให้บุญกลับบ้านล้วนๆนะครับเนาะครับก็เฮ็ดบุญแล้วก็ไป ตั้งบาตรลอยแปดแล้วก็ไปสอยดาวอีกนะครับเพื่อบุญของเฮาที่ได้อยู่ทรงนะครับเนาะอาจจะได้ของใหญ่ๆไปไว้แต่ใส่แต่ซอยนะครับเด้อนะครับอ่า
เอาจะเอา ได้แป้งหลายนี่
ปากกาเขาไปแลกผงชูรสได้บ่
เอามามาสิไว้แต่เขียน
เพื่อนทุกอย่างสี่
ปีเลข
นะครับเออบัดนี้ใช่ไหมสับเปลี่ยนนะครับสำหรับผู้เราว่าคุณพ่อ
โสมเกาหลีตังกุยจับ
ผู้อำเภอแห่งถือจังหวัดอุดรธานี
จับจับจับ
กาแฟเสดิร์ด
เดิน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 
กาแฟที่อร่อยตั้งแต่ หยดแรก ฮะ อะไรก่อน บ่มีรถใส่ไหม
อันใดแถมที่
เอาเอาแต่ของฟรีได้บ่ เอาแต่ตัวแถมบ่ได้บ่
ได้พันแปด
คือว่าฟรี
เอาแถมไงเอาแต่ของฟรีเอาแต่ของข้าวก็ได้พันแปด
นี่ติดสุดร้อยหนึ่ง
บักมี่เริ่มจะคือกาแฟขึ้นทุกมือทุกมือแล้ว
มันมันเขียว
ดำแห้ง
เออเคี้ยวขึ้นเคี้ยวขึ้น
ติ
มามา สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมกับบริษัท
สัตว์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 
คือสัตว์เยี่ยม